แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสกายเลดคุณอีลิกวอลแมน คุณไมค์คุณสิทธิโชค คุณศศินิพา คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณสายฟรี V8 และคุณน้ำแชท .jpg มากครับ ที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
เจ็บ
ตัวทีนี้แต่ลงไอเทม
อ่ากูเริ่มก่อน
รหัส
จัวแล้วผมแล้วผมซื้อแค่เกรดหนึ่งมาเกรดสองเดี๋ยวค่อยเอาตอน
ที
โนทิ
สอง สาม
แม่นะลูกรักของพ่อ
เกินเท่าไหร่แล้ว
ฮิวพลังฮิวได้ฮิวไม่ได้ฮิวพลังแหวนยืนหมื่น
หลัง
เริ่มนะ
เอาใหม่
เอาไปเลย
มีถูก
พบกันครับ
จัว
จบไม่ได้ตัวเลยเหรอ
เฟิร์ส
คิดหน่อย
พีดีมาแล้วผ่านละ
มัน จั่วจากคีกัน ตัวกลาง จั่วจากคีกัน
จัว
คิดมันไปตีได้ไหมมันไม่ได้หรือว่าปกติถ้าถ้ามันไม่ได้เฮี้ยมากมึงก็จะต้องหนึ่งสองสาม
ไล แอ็กเซล
คนนี้มาลงจิ้มห้าพัน
สี่ห้าใช่ป่ะ
ดอ
คนนี้มาลงจากสกิลจิ้มห้าพัน
เคาน์เตอร์บาร์สอง บวกห้าพันบวกคี
ก็เลยในวงบวกหมื่น
มือมึงยังเหลืออยู่สองพีจีใช่ป่ะ
แต่กันมาหลังไม่กัน
มันไม่บวกพีจีไม่บวกแรง
ง่อยเนาะ
เฮียบวก
ข้างฮิว
อืม
พีจีก็ไม่ได้ช่วยเลยตอนนี้
ต้นเกมก็ตีป๊อปเป๊ะป๊อปเป๊ะ
พลังข้างฮิว
พ่อมึงสองฮิว
มีคนไลโม
คิดว่าพลังข้าง
พ่อคุยเถอะ
เฮ้ยกอไผ่ปะเนี่ย
เฮ้ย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 พ่อยังไม่ตาย
ดอ
ไอ้กองดาวพ่อยังไม่ตายโว้ย
พลังคนนี้ตัวหนึ่ง
สองหมื่นหกบวกอีกสองหมื่น
ไหนอะ
สี่หมื่นหกสี่หมื่นหกบวกอีกแปดเอ่อบวกอีกหมื่นสาม
สองหมื่นสองไว้กับ
แพนด้าใครวะ
เอ่อ
คิดเยอะปล่อยดีสัตว์
หกหมื่นแปด
พี่พี่เติร์นพี่เติร์นพี่เติร์นใครสั่งแพนด้าปะ
ครับ
มีการอะไรบ้างอะพี่
ใคร
สั่งของ
ใครสั่งของอะไรไว้ปะครับ
เป็นมินอะ
ทำไมกูใช้ไงไงจีกัดไงจีเราไม่ยอมเทคก่อน
ไม่บวกพลังช่างมัน
แบบว่าให้จั่วมากูจะสปาร์คให้เลยสปาร์คไตแรกเลย
หมื่นเดียว
ไม่
พี่ซันเตอร์ชนะพี่
ไม่มีอะไรเลยสิบสาม
เว่
กูแฮลเวฟ
เข้าเนาะ
นี่แฮลเวฟ
เว่
จบแล้วเหรอ
พลังข้าง
จบแล้วเว่
กีมึงแพ้มึงโดนแห่ตาย
เอ่
แต่ถ้ากูจั่ว
อ
ไอเนี้ยออกอะ
เออแล้วตัวเฮียนี่ออก
สามสี่
มันตาย
อ่ะกูตาย
เออไอโซซัส
มันเมื่อมันลงแวนใช่ไหมหรือลงหรือว่าลง
ลงแวนหรือเรียก็ได้
เออโสดสองดีเลย
ไม่ไม่เป็นไร
แล้วก็ทิ้งชื่อเหมือนแกัดตายเป็นสตาร์
ไม่มาโซสองบวกห้าพันถ้ายืนแวนได้ดี
ถ้ายืนแวนได้ดี
เออแล้วก็
อ๋อ
ยิงหน้ามือ
เออ สตาร์แล้วก็สตาร์เข้าโดมาสอง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป
สามทีตายเลย
แต่พลังศูนย์นะ
นี่เฮียอะไรวะ
นั่นแหละคือท่านั่นนั่นแหละคือท่าที่ดีมันเล่นเว้ย
อนาคตต้องอนาคตอาจจะเล่นแนวนี้เพราะ
มาเจอ ไม่
คุณห้ามการ
ว่า ไอ้
ไอตัวใหม่ใช่ไหม
รู้ก่อนแจกอะไร
ช่างแม่ง
ไม่ไม่เพลงเพลง
แล้วก็มันจะบวกพลังตามที่
เกร
ก็
เข้าไป
อืมเท่าไหร่
ก็ สตาร์
เฮียละ
เฮียอะไรบ้างอะ
สตาร์สตาร์กระป๋อง
ไอ้สองใบดิ
เพราะว่าสตาร์หัวไม่ตัด
สตาร์มันทุบมันแน่นอน สตาร์มันตั้งอยู่แล้ว
หัวไม่ตัดอยู่แล้ว
สองเท่าสองเก้า
สตาร์ก็อีกดีกว่าไม่ไม่ไม่น้อย
ก็จะบวกไปสามหมื่น
แล้วก็ขอบอกว่าแวนต้องเป็นเกรดสามเท่านั้นป่ะพี่
ตัน
นะ
กระป๋อง
แม่กระป๋อง
อืม
กระป๋องใหม่
ใช่ปะ
กระป๋องใหม่ไม่สองเกรด
โอเค
แม่ติดชื่อ
แต่กระป๋องใหม่ไอ้นี่
ไอ้สัส
เอา
เฮ้ยเหี้ย
แล้ว
กินกินหกกินหกแคน
โอ้โหสุดยอดไปเลยสิบสามแวนการ์ด
เฮ้ยเรื่องเนี้ยมันต้องพาอินเว้ย
เท่าไหร่นะ
สิบสามสิบสาม
มือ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 กับมือกับเรียรวมกัน
นี่เอาไปเลย
ตีเลยยี่สิบสาม
เอามือกับเรียนรวมกันหกใบ
เข้าเลย ไม่มีที่เข้ามา
คีพลัง
เออถ้าแมนวิ่งอ่ะโซเช็คมันเช็คอะไร
บวกไปสี่หมื่น
ถ้ามันเห็น
ถ้ามึงไม่เติมกันหน้า
บวกได้
แกสบายเลยใช่ปะ
เชี่ย
ไม่กันก็เฮีย
ไอ้เข้าใจมึงน่าจะอยู่ที่ไฟนอลเต็มเลยวะ
เรียงขนาดนี้
มือสุดที่รัก
ว่าแล้ว
ชอบของเกิด ขึ้นไอ้เหี้ย
เออไป
คนมีแต่เจ้าของ
อี
แฟน
ไลท์มัน ไม่
ดอ
ไงที่กัดสามใบแล้วไลท์โซสองหน้าเหมือนครับสตาร์พลังศูนย์
ไม่ไม่
อะอะไรนะ
สตาร์ตีสตาร์ตีใส่หน้าพลังศูนย์
มึงโดนแล้ว
เรา
ไอ้เหี้ยมึงหยาบ
เดี๋ยว
ตัวบอสหนึ่งตัวบอสหนึ่ง
คาย
อันนี้เราเริ่มหลังอันนี้เราเริ่มหลัง
นี่
ขุดบอสจะเป็น
โชว์หยอกไร้สัตว์
ศูนย์
ไม่
ห้าหมื่นกว่า
แค่จั่วเฮียนี่ก็มาหยาบคายแล้วพี่
ผมเจ็ดพันผมเจ็ดหนึ่ง
แค่จั่วเฮียนี่ขึ้นก็หยาบคายกับการไลฟ์ทิ้งสอง
ว้าตีไม่เข้า
มึงรอดนะรอดยันมึงเกรดสามเกรดสี่แม่งอุลติมา
แล้วกระโดดเข้าไปเรียข้างในแบบตีเดียว
บวกหมื่นห้า
รับด้วย
เล่นแม่ง
บวกหมื่นห้านะบวกหนึ่งคิ
อุลติมาเลเว่นแทนไอ้ควย
บวกคีด้วย
ฮะ
เออ
เออได้ท็อปเกรดด้วย
เออ
มึงโกงปะเนี่ย
สอง สองแปด
ถ้าเกิดมีรอด
ไม่มีแล้วพี่
สามแปด สองคิ
เห็นร้านอยู่นะเห็นร้าน
ตามหาทีดีนารุสอง
กลัวแล้ว กูใจเบิ้ลหิวอีก
อันนี้เหรอ
หายากมาก
ไปทำคอนเทนต์ไง
ผมจำไม่ผมจำได้มีที่อยู่มั้ง
ข้างจั่ว คิว
ไม่กูไม่รู้ดิกูเพิ่งมาเจอ
ข้างอ่า ข้าง ข้างนี้
ไม่แต่นารุมันมีคนเล่นเหรอ
สองหมื่น
ห้าพัน
สามสี่
พี่ได้อะไรนารุบ้างอ่ะ
แล้วหนึ่ง สองสี่สามสี่สี่สี่
พี่ได้นารุอะไรบ้างอ่ะ
ปล่อยปล่อย
ขายผมได้พี่
นารุวี
เออขายผมได้พี่
เฮ้ยกูก็เปิดไอ้สัตว์
กูก็เปิด
มึงเปิดอะไรเนี่ย
กูเปิดอะไร
กูก็เปิดฝั่งเดียวกันกูก็บอกอาหารของกู
เออว่ะ มาเปิดฝั่งเดียวกับกูด้วยว่ะ แล้วเดี๋ยวพี่เปิดอะไรไปบ้างอ่ะ
นะที่เปิดแค่โก
อ๋อ เปิดเอาโกใช่ไหม
รอยันรอยันแค่ขายให้คนอื่น
อืม
นารุเหรอ
รอยอนเก็บไว้
ห้า
รอมาเจ็ต
ไม่ไม่นารุกูกะทำสอง deck อยู่แล้วไง
อ่าได้งั้นมึงก็ซื้อถูกแล้ว
เออเพราะนารุนารุผมกะทำสอง deck อยู่แล้วพี่
เอาวันหนึ่งใช่ปะ
เพราะผมจะทำเป็น B deck หนึ่ง B เลย deck หนึ่งแล้วก็พรีเมียม deck หนึ่งเลย
อืมตีแวนที่สาม
ศูนย์ศูนย์เลยนะทีดีศูนย์เลย
ตีแวนยี่สิบสาม
เป็นคนนี้
ไม่ TD TD
เข้าไม่ได้ใช้เด็ก
TD ใช่ไหมเดี๋ยวผมดูตัวเริ่มให้
จั่วพลัง
อืม
อ่ะ
บวกห้าพัน
แล้วก็
มันไม่ตัวหนึ่งใช่ไหม
ตีไป
เท่าไหร่
พีดีศูนย์หก
มึงเคยเห็นรอย
ไม่ผมผมก็มองตอนแรกผมไม่รู้ตอนแรกผมไม่เห็นตัวเลขหก
มึงเคยเห็นการ์ดพาลาดินปะล่ะมีแต่การ์ด
สามแปดนะ
สามแปดเฮีย
อืม
พีดีศูนย์หก
สามสอง
อือฮึ
แวนสี่ได้
แล้วก็แป๊บนึงนะ
นี่
จบการต่อสู้โจมตี
จริงไหม
vanguard เอาเข้า soul แล้วก็จั่วแล้วก็ชาร์จหนึ่งจั่ว
อืม
มัน
แล้วก็ชาร์จ
บวกหมื่นห้าใช่ปะ
แป๊บนึงและนั่นของใครคาโตยากิ
สแตนหมด
ของกูเหรอบวกสองห้าบวก
จอ
อ่าผมจ่ายไปก่อน
สติ๊กเกอร์
หนึ่งขึ้นห้ามกาดใช่ไหม
ไงพี่
ขอ
ผมก็ถามเฉยๆว่าของใครเพราะผมจ่ายไปก่อนไม่ใช่อะไร
แล้วพวกแข่ง
ขอศูนย์ไม่ใช่
ไฟไฟไฟ
พ่อแม่ภูมิใจไหมเพื่อน
หนึ่งศูนย์ก่อนขอศูนย์เดียว
พ่อแม่ภูมิใจไหมเพื่อน
ศูนย์ศูนย์อย่างเดียวศูนย์นาฬิกา
ภูมิใจสิ
อืม
เข้าเลย
แพ้
สี่ได้
ขอ
ทำได้กูก็แพ้
ยิง
หนึ่งขึ้นห้ามกาด
ใช่ขอศูนย์อย่างเดียว
ยิงแรง
ก็ถูกไงกูกาดได้
ไม่ใช่
ไม่ขอศูนย์อย่างเดียว
ศูนย์แอนตี้การ์ด
บวกห้าพันสิบห้าเอ้ยบวกหมื่นดิ
จะตีกาด เข้ามา
เฮ้ย ไม่กล้าเหรอ
ยี่ยี่สิบ
มึงได้กูตายนะเว้ย
ราคาให้อำนาจมึงอ่ะ
สองหมื่นหนึ่ง
อันนี้ไม่มีคีย์ป่ะ
ฮะอะไรนะอะไรนะ
ไม่มีไม่มีหมดแล้วยี่สิบสามธรรมดาแล้ว
อะไรนะ อะไรนะชี้ตรงไหนนะแดมชี้พลังแวนอยู่นี่เว้ย
เชื่ออะไรตี
เท่าไหร่วะ
ขอหมื่นห้า
ไม่ชอบปล่อยเลย
อ๋อ
อือฮึ
ไว้ฮิวใส่แม่งอีกรอบ
ยี่สิบ
เฮ้ย มันเชื่ออะไรที่บอกสองแล้วมึงออกอีกสามปะล่ะ
สไตล์เดอะแวนคอลงเรียได้
เขาไม่ใช่มึง
เฮ้ย ไม่เอา ไลท์เลย
ยี่เผา
สวัสดหนึ่ง
สามสี่
ยก
ยี่สี่สามสี่สี่สี่
ยก เอาไปใช้ใหม่เลย
ไม่มีโซไอ้โซ
เปิดสี่สอง
สี่สี่ สองขีด
เปิดอันโจมือกี่ใบนะ
สามหมื่นสี่สี่ขอ
มีใบเดียวไม่สวา
สิบสิบไป
หมื่น
สิบใบใช่ปะ
สามหมื่นห้าหมื่นห้าต่อสี่หมื่นแปดสามหมื่นห้า
เออสิบไปเลย ฮะ
ไม่ต้องกลัวไอ้ห้าพันอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ Ultimate Strike หรอก มันเป็นเนี่ย
อือฮึจบ
เชื่อมันประวานของควยรออะไรนะประวาน
มันบอกว่าทิ้งมือหนึ่งเพื่อ retire guardian คู่แข่งได้
กูยังไม่จบกับอาร์เทมิส
ไม่ไม่ลบของเซนติเนลนะบอกก่อน
กูยังไม่จบกับอาร์เทมิสหรอวะ
ใช่ไม่ลบของ Sentinel นะปา PG ก็ไม่ลบ
นึกว่าจะไล่อาร์เทมิสเลย
โอ้โหถ้าจะไลฟ์เอางี้ก่อน
พีจีไง ก็
อ๋อพอขึ้นนี่ก็คือมันจะไม่ฮิตเลยใช่ป่ะแต่ถ้าเตะ
ใช้เทคว่า
ใช้เด็ก
ก็ไม่ฮิตอยู่ดีใช่ป่ะ
ยกนี้ให้มึงอ่ะให้
ไอ้เหี้ยมันใช้ยังไงวะไม่
จนหนึ่งเปิด GD สอง
มันให้โอกาสเหรอ
พีจีอ่ะพีจีเป็นอย่างเดียวที่เขาจะไม่ทำอะไรมึง
ความหนึ่งลดคอร์สสองป่ะ
ใช่ปะ
อ๋อโซบาทันถัดไปแล้วก็
ก็คือทำ
มันแค่เตะการ์ดอะ
เออ
เลือกใบอื่นบวกสามพัน
ใช่ ได้ให้ใครบวกสามพัน
มึงอธิบายมึงก็จบแล้ว
ตามนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยข้ามหมดเลยกูไม่รู้ว่าจะเลือกใครเลย เลือกใบนี้แล้วกัน
จิ้มห้าพัน
เลือกตัวเองใบอื่น
เลือกใบอื่นไปล่าง
เท่าไหร่นะบวกเท่าไหร่นะ
บวกสามพันก็จะกดได้เรื่อยๆทำไม
ไม่ เอ๊ะ
วันมาเตือนปะ
ใส่กัน
ไม่วันก็ปลด
คนทั้งหมดตกอันโจ
โอเค
คนทั้งหมดตกอันโจ
เป็นไรจริงๆด้วยครับพี่
หกพัน ลดกี่ใบเนี่ย
หนึ่งหมื่นหกพัน
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
มันบอกบอก
นี่ทีเดียวสอง
ลดสี่ใบแล้วเนี่ย
ทุ่มหนึ่งมา อืมเห็นแล้วว่าทุ่มหนึ่งพี่แบงค์
โซใบเดียว
แค่สามเดียวตรงนี้เลย
บอกมา
ใช่
ลบสี่ไป
ทีเดียว
ทีเดียวเชี่ยกลัวตีผิดตี
เท่าไหร่
สองหมื่นหกสองหมื่นหกบวกอีกไอ้นี่จิ้มชี้ห้าพันให้สามหนึ่งสามหนึ่งบวกอีกแปดพันเท่าไหร่วะ
เลขหกกูอยู่ไหนวะเออ แล้วก็โซบาร์
สามหนึ่งบวกแปดสามเก้า
มันต้องโซบาร์อันนี้โซบาร์ห้ามันลดไปสี่
เกกาวะ
ก็เหลือโลบาสใบเดียวกับเก็บ trigger
เกกาวะเก
เออ
มี trigger
นี่
อืมเดี๋ยวที่โคตรเอา
แหวนอีกทางโกยัน
กูเล่นถึง เล่นถึงทุกวันก็
รอแถวหน้า
เอาดีๆก่อน
อือฮึ
ฮะอยู่ข้างหลังพี่
หมื่น
ห้องครัวฮะ
แต่ห้องข้างหลัง
เอามึงมึงใส่กากกูกูกากเพิ่มได้ไหม
ได้
ก็ถ้าสมมติว่าเตะแล้วมึงไอ้ที่นี่กาด
ไปต่อไป
ใบต่อใบ
ก็มึงก็วางเลยทีเดียวตู้มหมด
มันนับมันนับไปต่อไป
ดีมากเลย
หมื่นหมด
อันนี้มึงเตะไหม
ไปเลยแวนการ์ด
เท่าไหร่
อันนี้แว่นตัดตัดออก
บรรยากาศเหรอครับ
ยี่สามสามสาม
สามหก
สองที่
เฮ้ยสามเก้า
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสอง
เท่าไหร่
ไม่แต่ยังตอนนั้นมัน
What the fuck มึงจะเตะ
อือหือ
พลังให้
อะไร
อยากเอาไตฟรีอะตอนนี้ของมัน
พลัง
อือหือ
ห้าทีเลย
อันนี้ตีสามสาม
กูเห็นเคยเห็นสุ
สอง
ก็
พีเปล่า
ผ่านเลย
เห็นสุพีเปล่า
ทำดิ
สี่แล้ว
นั่นน่ะเข้าเย็น
แค่มือนี้
มีพีจีไหม
ไอ้
กาดได้เกียรหนึ่งถ้าเกิดเป็นมึงนะ
อืมผ่านแล้ว
มึงไปแข่งไหม
ดอก
อันนี้เก็บนะ
เกมเกมในการสาม
ถ้าเกิดไอ้เฮียนี่ก็ขอแต่จีกา
ฮิวออกฮิวมึงเข้าฮิวสองใบเลยส้นตีน
ถ้ามึงอยากจะทำมึงก็ ถ้ามึงอยากจะชนะ
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
มาก
มึงต้องเตะรอดอ่ะ
สกิล
ชิ้นใส่ชิ้นนี้ไม่ส่งแดมนะไอ้สัส
ตายตายสองคนแล้วที่วันนี้กูไม่เลี้ยงมึง
ทำไมอ่ะเด็กไทยอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้มึงเด็กไทย
เมื่อกี้กู
มันจั่วได้เลยไม่ได้แฮนอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อตกใจ
ก็มันตัดก็มันตัดมันตัดไอเดียไง
ยี่สิบสี่ อ๋อ
คือถ้าจบแล้วแฮนด์อ่ะ
ตัดเด็กไทย
รู้รู้รู้แล้ว
กูเลยกินหาพวกอ่ะ
เออ มึงไม่มีใบโอเค กูรอด
มันจวดได้มันก็ดับดิ
ก็ดับเนี่ยเหี้ยแค่นี้ก็จะดับเลย
สกิลเสียบโซสองใบ
กล้องดับเหรอไอ้สัส
มึงไงกล้องดับ
เฮ้ย ตัวโคตรโกง
เฮ้ยมึงเอาความจริงมาพูดไอ้สัส
ตัวโคตรปวด
หลังๆวันนี้เขาเล่นดอพีจีกันด้วย
ต้องดับ
อันนี้ติดเอเซลใช่ไหม
ปกติ
อืม
ไม่ได้สี่แปด
สองหมื่นสองสองห้าสอง
สองห้าสองสี่
กูบอกแล้วกูมันแจ้ง
อืม
ใครอ่ะ
วัดอืม
ได้เดียวไอพีจีอ่ะ
เมตรเมตรเมตร
พีจีฮะ
ได้พี่
ใจเย็นพี่ตายก่อน่
เอ อ
สามสี่
รอฮิว
เราต้องสู้หน่อยทำอะไรได้แล้ว
วันก่อนหน้า.